สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้น้องเอิงเอยจะมาจะมาทำองุ่นเคลือบช็อกโกแลต อันนี้น้องเอิงเอยจะละลายช็อกโกแลตกันนะคะ ต้องละลายบนน้ำร้อนนะคะ ช็อกโกแลตนี้อร่อยมากเลยนะคะพี่ๆ อันนี้น้องเอิงเอยคุณแล้วก็เมาส์กับคุณแม่ไปด้วยนะคะเนี่ย เพราะว่าหนูอยากกินช็อกโกแลตแล้วค่ะ แต่ไม่ได้นะคะ เราจะเอาไปเคลือบกับองุ่นค่ะ ช็อกโกแลตละลายเต็มที่แล้ว เดี๋ยวเรามาเคลือบองุ่นกันนะคะองุ่นหวานมาก น้องเอ๋ยเลยแอบกินไปหนึ่งเม็ดเลยอร่อยคุณแม่บ่นแล้วค่ะ หนูเลยต้องรีบเอาองุ่นใส่ช็อกโกแลตค่ะ ใส่ไปด้วยกินไปด้วย สนุกมากค่ะ อือหือคำนี้อร่อยมากค่ะ ทีนี้เราก็มาคนให้ช็อกโกแลตเคลือบกับองุ่นนะคะ แม่บอกว่าห้ามให้ช็อกโกแลตโดนเสื้อนะคะ หนูกลัวมากเลยค่ะ กลัวคุณแม่ดุค่ะพี่ๆ เสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆ เดี๋ยวเราตักใส่จานเลย ตักใส่จานให้หมดเลยนะคะ หนูแอบกินอีกแล้วนะคะ เพราะมันอร่อยอ่ะ ตักไปด้วยกินไปด้วยฟินจังเลยฮะ ขออีกสักลูกนะคะแม่ แม่ดุหนูก็ไม่อยู่ หนูจะกินจานเข้าไปแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราเอาไปใส่ช่องฟิตกันนะคะ พรุ่งนี้เราจะมาดูกันว่ามันอร่อยไหม มาแล้วค่ะ เสร็จแล้วจ้า นี่
กินโชว์หน่อย
เสร็จแล้ว เออ เออ กินแต่ช็อกโกแลตได้อะ
เดี๋ยวแม่แกะให้ มันแข็งมากอะไรเนี่ย กินกรอบเลยนะ มันกรอบไหม
อร่อยอ่ะ
ไม่อร่อยเหรอ อร่อยหรือไม่อร่อยให้คิดดี
องุ่นอร่อย
ๆอร่อยใช่ไหม อ่ะดูหน้าใกล้ๆอร่อยไหม มันเหมือนจะอร่อยแต่ไม่อร่อยเหรอ
องุ่นมันอร่อยอ่ะ
แต่ช็อกโกแลตไม่อร่อยเหรอ
ไม่อร่อย
อ้าว
ถ้ากินกับช็อกโกแลตมันถึงอร่อย
อ๋อ ต้องกินองุ่นกับช็อกโกแลตเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะแม่ ถ้าหนูกินช็อกโกแลตอย่างเดียวมันถึงอร่อย
แล้วองุ่นล่ะ ถึงกินองุ่นอย่างเดียวถึงจะอร่อยเหรอ
เอ้ยแม่คะเอานี้เอาให้หน่อย
แม่ก็ไม่มีแรง มันแน่นมาก
กินได้ไหม
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบายเรียกก่อน
เดี๋ยววัน